ตั้งน้ำหื้อมันฮ้อนๆ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเฮาก็ใส่โครงไก่ลงไปนะครับ ใส่น่องไก่ลงไป ใส่อกไก่ลงไป จิ๊นมันหลายเน่อ หลังจากนั้นเนี่ยเฮาก็ใส่ตับไตขั้วในไก่ลงไปตวยนะครับ มักหลายก็ใส่นักๆ นะครับ ตุ๋นหื้อทุกอย่างมันสุกแล้วก็เปื่อยนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็ปรุงน้ำซุปโดยก๋านใส่รสดีลงไป และก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเหียหน้อยนึ่งนะครับผม ต้มไปสักกำนะครับ หื้อน้ำซุปมันหอมนะครับ นอกจากความหอมแล้วก็ยังมีใบมะกรูดและก็ตะไคร้นะครับ ใจ๋ผ่อจิ้นไก่สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเฮาก็เอาจิ้นไก่ตักใส่ชาม แล้วเฮาก็มาไส้แล้วก็จีกเป๋นตี๋นเป๋นตี๋นนะครับผม ตี๋นน้อยตี๋นใหญ่นะครับ มักตี๋นหลวงก็เด็ดตี๋นหลวง มักตี๋นน้อยก็เด็ดตี๋นน้อยนะครับ สำหรับยำไก่พันธุ์ มักใผมักมันเน่อ หลังจากนั้นเนี่ยใส่พริกลาบบ่าแขว่นลงไปคั่วน้ำมันก่อนหื้อมันหอมๆ นะครับ แล้วเฮาก็เอาน้ำซุปโหลงไปจะอี้เลย ยำไก่หม้อนี้รสชาติจะเผ็ดร้อนเหียหน้อยนึ่ง และก็หอมบ่าแขว่นเหียนะ และก็จิ้มรสชาติดู ชอบรสชาติแบบไหนก็เติมผงปรุงรสลงไปเพิ่มได้นะครับ เฮาก็ซอยผักไฝ่ ผักป้อมเป้อ และก็ผักป้อมใส่ลงไปในอันดับสุดท้ายนะครับ สำหรับยำจิ้นไก่มักใผมักมัน บางคนมักไก่เมือง บางคนมักไก่พันธุ์ สำหรับผมมักไก่พันธุ์ น้ำมันหอมมันดีนะ หวังว่าคงเป๋นเมนูในใจ๋ของใผหลายๆ คนนะครับ